เรียบร้อยครับผม มา <laughs> จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเบาๆครับผม2-3 รอบโดนครับ นี่ไง เอาละฮะ หงพิฆาตสีดำนะครับเนี่ย เต็มสองเงี้ยงฮะ สุดยอดครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เต็มปากครับ ทีแรกก็เห็นคลื่นน้ำตามมาใต้แหนนะฮะ แล้วก็หยุดเคาะเคาะเคาะเบาๆนะครับมันก็ดูดจุ๊บ จุ๊บเบาๆนะครับ2 ที ไม่โดน3 ทีค่อยจะเข้าปากได้ฮะ เพราะว่าแหนค่อนข้างจะหนามากครับผมนี่ฮะเต็ม2 ขอ จางแซบเวอร์ครับรุ่นหงพิฆาต สุดยอดครับผม